สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาชมความงามของทะเลหมอกที่กอเซโลกันนะคะ หากใครที่เป็นนักท่องเที่ยวสายธรรมชาตินะคะ ก็น่าจะคุ้นเคยชื่อกับกอเซโลนะคะ กอเซโลก็เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยแห่งหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ น่าจะผ่านตาในโลกโซเชียลมากันบ้างนะคะ กอเซโลก็จะกลายเป็นที่เลื่องลือกันปากต่อปากกับรูปถ่ายคู่กับวิวทะเลหมอกที่อลังการงานสร้างนะคะ หลายคนก็อยากมาพิสูจน์ให้เห็นด้วยตาตัวเองกันสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะพาไปชมความงามและเรื่องราวของกอเซโลกันนะคะ เพื่อใครที่อยากมาเยือนกอเซโลแห่งนี้ หรือสำหรับใครที่กำลังคิดวางแผน จะไปเที่ยวกอเซโลนะคะ เราก็มีข้อมูลแนะนำเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะ เพื่อที่ว่าจะอำนวยความสะดวกสำหรับการเที่ยวครั้งนี้ให้ง่ายขึ้นนะคะ
นี่คือหม
นี่นะคะ ก็ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศระหว่างทางขึ้นมากอเซโลกันนะคะ
อกยามบ่าย เที่ยวยังไง
ยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
เที่ยวแบบสะอาดมาก
เที่ยวแบบสะอาด
ดูดิ สีกางเกง
สะอาดจริงนี่
ตอนนี้สีกางเกงสีเสื้อผ้าเท่าเทียมกันหมดแล้ว นี่คือหมอกยามบ่ายนะคะ
หมอกบริสุทธิ์มาก
อากาศหนาวติดลบ
เที่ยวยังไงให้เป็นโรคปอด นี่คือการเที่ยว นี่สภาพ ดูสีกางเกง
การเดินทางไปยังกอเซโลนะคะ แนะนำว่าควรเป็นรถ 4 wheel หรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
สีกางเกงสีเดียวกันหมดแล้ว
คือ การขับรถขึ้นมาที่นี่นะคะ ต้องอาศัยความชำนาญในการขับพอสมควรนะคะ เพราะเส้นทางมีความวิบากพอสมควรนะคะ เต็มไปด้วยฝุ่นและหลุม บวกกับทางชันๆเป็นระยะระยะนะคะ ตามที่เห็นนี่เลยค่ะทุกคน
เที่ยวยังไงให้เป็นโรคปอด
ไม่น่ามี
ถ้าไม่อึดจริงๆนะคะ
กลับไปเป็น
แนะนำให้ติดต่อคนในพื้นที่ให้พาขึ้นไปน่าจะดีที่สุดนะคะ
โรคปอดแน่นอน
และในครั้งนี้เราก็ติดต่อรถของชาวบ้านให้ขึ้นมาที่นี่กันนะคะ นี่นะคะ ที่นี่เวลาขับรถสวนกับชาวบ้านนะคะ ควรที่จะชะลอความเร็ว เพราะฝุ่นจากถนนที่ฟุ้งกระจายอาจทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นได้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะขับรถขึ้นไปเองนะคะ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ติดต่อชาวบ้านนะคะ ให้ขับรถขึ้นมาให้จะดีกว่านะคะ ดูสภาพกันนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคน เผื่อเป็นการตัดสินใจที่ใครคิดจะนำรถขึ้นมาเองนะคะ
มัน ถ้ามันต้องอะไรอีก
ดูสภาพถนนหนทางกันนะคะ
อันนี้มันหายใจไม่ออก
ประมาณนี้เลยค่ะ
โอ
ตอนนี้เราก็มาถึงกอเซโลจุดตั้งแคมป์คืนนี้ของเราแล้วนะคะ
ตบฝุ่นตบฝุ่น โอ้โห <laughs>
ก็มาดูสภาพกันนะคะว่า
เที่ยวแบบผู้ประสบภัยค่ะ
นั่งรถขึ้นมาสภาพจะเป็นยังไงนะคะ
<laughs>
นี่นะคะ
เปลี่ยนสีเลย ดูสี
เสื้อผ้าก็เปลี่ยนสี
โอ้ โห
ผิวพรรณเราก็จะเปลี่ยนสีกันเลยทีเดียวค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ
โอ้โห
กว่าเราจะได้มาชมความงามของกอเซโลที่นี่นะคะ
โอ้โห
สภาพเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็หลังจากที่เราจัดการกับฝุ่นบนลำตัวและเสื้อผ้าของเรา ประมาณหนึ่งนะคะ เราก็มาจัดการกับที่พักนอนของเรากันคืนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ช่วยกันกางเต็นท์นะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้ก็ได้วิวกางเต็นท์ที่ติดกับ ด้านล่างที่จะชมทะเลหมอกกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นที่จุดกางเต็นท์ของเรานะคะ นี่นะคะ ที่หลับนอนของเราคืนนี้ค่ะ บรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะ ตกดินสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน ก็ขอแอบแวะมาถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะ ความสวยงามของพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นกันแล้วนะคะทุกคน เมนูแคมปิ้งเย็นนี้ก็จะเป็นเมนูสุกี้นะคะ สุกี้ร้อนๆกับบรรยากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆ แบบ กินกันแบบฟินๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้อากาศเย็นและลมแรงมากเลยค่ะ ก็ได้เมนูนี้แล้วค่ะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนที่นั่งร่วมรับประทานอาหารกันตรงนี้นะคะ บางคนก็แบบมาแบบไม่รู้จักกันเลยนะคะ
ไม่หมดหรอกให้มันลมหรือเปล่า
ก็มานั่งแลกเปลี่ยนประสบการณ์และนั่งรับประทานอาหารร่วมกัน ก็คุยกันอย่างแบบสนิทสนมเลยนะคะ เหมือนรู้จักกันมาก่อนเลยนะคะ บรรยากาศที่แสนจะอบอุ่น ภายใต้ลมหนาวนะคะ ตอนนี้หนาวมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ แต่บรรยากาศ
ทางนู้นเอาวุ้นเส้นไหมคะ
ดูแล้วอบอุ่นมากเลยค่ะ
รอเดือด
นี่นะคะ
ไม่เดือดสักที
ร่วมรับประทานอาหารเย็นแคมปิ้งกัน คุยกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะทุกคน ก็หลังจากที่รับประทานอาหารเย็นกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราต้องพักผ่อนกายากันแล้วนะคะ จากการเดินทางที่แสนจะหฤโหดนิดนึงนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ คือดาวเยอะมากจริงๆค่ะทุกคนสวยงามจริงๆค่ะ นี่นะคะ ดึกแล้วเราก็หลับไม่ลงนะคะ เพราะว่าเห็นบรรยากาศท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวที่สวยงามมากจริงๆค่ะ อันนี้คือในเต็นท์ของเรานะคะ นอนดูดาวในเต็นท์กันเลยค่ะ อากาศหนาวมากเลยนะคะ นอนดูดาวในเต็นท์แบบฟินๆกันเลยค่ะทุกคน พอตื่นเช้ามานะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ทะเลหมอกแบบฟูๆกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศความงามของทะเลหมอกกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศทะเลหมอกตรงจุดกลางเต็นท์ของเราค่ะ หมอกฟูๆสวยงามมากจริงๆค่ะ นี่นะคะ
เขาบอกไม่ใช่ตรงนั้น
ที่กอเซโลนี้ก็จะมีจุดกางเต็นท์กันหลายจุดนะคะ หลังจากที่เราชมความงามของจุดกลาง ชมความงามของทะเลหมอกที่จุดกางเต็นท์ของเรานะคะ
แต่ก่อนมันไม่มีอ่ะ
เราก็ขับรถไปดูที่จุดอื่นๆนะคะ จุดอื่นๆก็มีความสวยงามเหมือนกันค่ะนี่นะคะ
ไอ้สายไฟแต่ก่อนก็ไม่มี
อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะ กอเซโลก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นหมู่บ้านตามแนวชายแดนที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขานะคะ ทางนี้จุดเด่นความงามของกอเซโลก็อยู่ที่การได้ชื่นชมวิวทะเลหมอกแบบตระการตามากจริงๆค่ะ และเป็นสถานที่ที่โด่งดังในโลกโซเชียลมากเลยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องแบบทะเลหมอกแบบฟูๆกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศ ระหว่างทางที่เราจะไปชมทะเลหมอกตรงจุดอื่นนะคะ ถนนหนทางก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะสมบุกสมบันนิดนึงนะคะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าใครมาที่นี่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าใครอยากมาชมทะเลหมอกที่กอเซโลนะคะ ก็แนะนำให้มาเดือนพฤศจิกาถึงธันวานะคะ หมอกจะฟูๆให้เห็นได้ทุกวันแบบนี้เลยค่ะ
พวกนี้แหละเป็นคนพามา
ก็จะมีหลายกลุ่มนะคะที่เอารถมอไซค์ขึ้นมากันเองนะคะ
ก็เลยมีคนมาเที่ยวพวกเนี้ย
นี่รถวิบากนะคะพี่ผู้หญิงยังเท่เลยค่ะทุกคน
โอ้ยผู้หญิงอ่ะ
นี่นะคะ
เท่มากอ่ะ
มากันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหลายคนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราจะมาชมทะเลหมอกค่ะ
ตรงนั้นน่าจะได้ แปลกไปแปลกตาดิ
คือแบบหมอกฟูๆแบบ
กองหินเฉยเลย
สวยงามมากจริงๆค่ะ ไม่อยากละสายตาไม่อยากหันหลังให้เลยนะคะทุกคน ที่นี่ไม่ใช่เพียงแต่ความสวยงามของทะเลหมอกที่เป็นชื่อเสียงล่ำลือกันเท่านั้นนะคะ
มีอยู่ค่ะ
หากด้วยตำแหน่งที่ตั้งของกอเซโลเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทะเลหมอกสองแผ่นดินนะคะ เพราะเมื่อเรามองไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประเทศเมียนมานะคะ ก็จะประดับประดาไปด้วยภูเขาที่สูงต่ำทอดตัวเป็นแนวยาวไล่ไปตามระดับสายตากันนะคะ ล้อมด้วยทะเลหมอกขาวปุยสวยราวกับภาพวาดเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนจากที่เห็นกันนี่แหละค่ะ ทะเลหมอกขาวปุย กับแนวเทือกเขานะคะ สุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ เราไม่อยากคลาดสายตาจากที่นี่ไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากหันหลังให้ที่นี่เลยค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดีนะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะคะ การันตีได้เลยค่ะว่าตื่นมาในทุกๆเช้าในช่วงเดือนนี้นะคะ จะได้เจอทะเลหมอกที่ขาวปุยกันทีเดียวเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ บรรยากาศฟินๆกันเลยทีเดียวค่ะ ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวกอเซโลนะคะ จะมาเยี่ยมเยือนที่นี่นะคะ คาดหวังจะมาเห็นทะเลหมอกที่สวยงามขาวปุยนะคะ ก็แนะนำให้มาช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะคะ รับรองได้ว่าตื่นนอนมาตอนเช้าก็จะเจอทะเลหมอกที่ขาวปุยสวยงามเลยนะคะ ตกเย็นก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ และในตอนกลางคืนนะคะ ก็นอนดูดาวในเต็นท์แบบฟินๆเลยนะคะ ดาวที่กระจายเต็มท้องฟ้ากันเลยทีเดียวค่ะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าสวยมากจริงๆค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนลองมาชมมาสัมผัสบรรยากาศที่กอเซโรที่นี่นะคะ สวยมากจริงๆค่ะ สวยแบบไม่อยากจากไปไหนเลยค่ะ ถ้าใครคิดจะมาเยือนกอเซโลแห่งนี้นะคะ ก็แนะนำให้เตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งมากันให้ครบนะคะ จะได้พบกับบรรยากาศที่ฟินๆนะคะ กอเซโลแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ อากาศด้านบนที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ เตรียมเสื้อกันหนาวมากันให้พร้อมนะคะ